ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion versus J ห้า MiG สิบเจ็ด การเปรียบเทียบ Dogfight ทางประวัติศาสตร์ บทนำ ในประวัติศาสตร์การบินทางทหารช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถือเป็นยุคที่กองทัพอากาศทั่วโลกกำลังแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีการรบทางอากาศอย่างรวดเร็ว เพื่อรักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในช่วงสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งในเวลานั้นยังได้รับอิทธิพลจากสหภาพโซเวียต ต่างเร่งสร้างเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของตน ในยุคนั้นได้ปรากฏเครื่องบินสองแบบที่โดดเด่น คือ เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นทุกสภาพอากาศของสหรัฐอเมริกา J ห้า เซเนียง หรือที่รู้จักกันในชื่อ MiG สิบเจ็ด เวอร์ชันจีนเครื่องบินขับไล่แบบคล่องตัวที่มีชื่อเสียงในด้านความว่องไว แม้ทั้งสองจะมีบทบาทแตกต่างกันแต่หากนำมาจำลองในสถานการณ์การรบแบบ Dogfight จะเผยให้เห็นความแตกต่างของปรัชญาการออกแบบและยุทธวิธีของทั้งสองฝ่ายอย่างชัดเจน ขีดขีดขีด เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion โล่ป้องกันฟากฟ้าแห่งอเมริกา หนึ่ง ประวัติและที่มา Northrop Corporation คือบริษัทที่ออกแบบและสร้าง เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion ให้แก่กองทัพอากาศสหรัฐ ยู เอส เอ เอฟ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สามารถ สกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตในทุกสภาพอากาศ รวมถึงในเวลากลางคืน เอฟ แปดสิบเก้า บินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้กองบัญชาการป้องกันอากาศ Air Defense Command ภารกิจหลักคือการป้องกันดินแดนสหรัฐจากการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินทิ้งระเบิด เช่น Tupolev ที ยู สี่ และ ที ยู สิบหก Badger สอง การออกแบบและโครงสร้าง เครื่องยนต์ Allison เจ สามสิบห้า เอ สามสิบห้า Turbojet สอง เครื่อง ปีก แบบตรง ต่อมาปรับเป็นปีกกวาดเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเร็ว ลูกเรือ สอง นาย นักบินและเจ้าหน้าที่เรดาร์ ระบบเรดาร์ Hughes อี หนึ่ง Fire Control System โครงสร้างของ เอฟ แปดสิบเก้า มีขนาดใหญ่และแข็งแรงออกแบบเพื่อความมั่นคงและการบินระยะไกลมากกว่าความคล่องตัว โดยมีจุดเด่นคือระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในระยะไกล สาม อาวุธและเทคโนโลยี รุ่นแรกของ เอฟ แปดสิบเก้า ติดตั้งปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน หก กระบอก แต่รุ่นต่อมาอย่าง เอฟ แปดสิบเก้า ดี และ เอฟ แปดสิบเก้า เจ ถูกพัฒนาให้ใช้จรวดและมิสไซล์นำวิถี เช่น สองจุดเจ็ดห้า อิน เอฟ เอฟ เอ อาร์ Folding Fin Aerial Rocket เอ็ม สี่ Falcon Missiles รุ่น เอฟ แปดสิบเก้า เจ ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกของโลกที่สามารถติดตั้งจรวดหัวรบนิวเคลียร์จีนี่ซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดของศัตรูทั้งฝูง สี่ สมรรถนะทางเทคนิค คุณสมบัติ เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยการบิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร เพดานบิน สี่หมื่นเก้าพัน ฟุต อาวุธหลักจรวด เอฟ เอฟ เอ อาร์ บวก Missile Falcon บทบาทเครื่องบินสกัดกั้นทุกสภาพอากาศ ถึงแม้ เอฟ แปดสิบเก้า จะมีพลังการยิงสูงและเทคโนโลยีล้ำหน้า แต่ก็มีข้อจำกัดในด้านความคล่องตัวเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก ขีดขีดขีด เจ ห้า เซเนียง เหยี่ยวฟ้าแห่งแดนมังกร หนึ่ง ประวัติและพัฒนาการ หลังสงครามเกาหลีจีนได้ขออนุญาตจากสหภาพโซเวียตเพื่อนำแบบเครื่องบิน เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด Fresco มาผลิตในประเทศภายใต้ชื่อเซเนียง เจ ห้า เริ่มเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และกลายเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน พลาฟ เจ ห้า ถือเป็นเวอร์ชันที่จีนพัฒนาตามแบบ เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด ซึ่งในเวลานั้นมีชื่อเสียงในหลายประเทศ เช่นอียิปต์เกาหลีเหนือและเวียดนาม สอง การออกแบบและโครงสร้าง เครื่องยนต์ Liming ดับเบิลยู เค หนึ่ง เอฟ Turbojet สำเนาของ เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด เอฟ ปีกกวาดไปข้างหลัง สี่สิบห้า องศา ลูกเรือ หนึ่ง นาย โครงสร้าง น้ำหนักเบารูปทรงเพรียวลมและตอบสนองไว เจ ห้า มีจุดเด่นที่ความคล่องตัวและการปีนสูงที่รวดเร็ว สามารถรบในระดับต่ำได้อย่างยอดเยี่ยม สาม อาวุธและขีดความสามารถ เจ ห้า เป็นเครื่องบินแบบ gunfighter ซึ่งมุ่งเน้นการต่อสู้ระยะประชิด ใช้ความแม่นยำและทักษะนักบินเป็นหลัก โดยไม่มีระบบเรดาร์นำวิถี อาวุธประจำเครื่อง ปืนใหญ่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร เอ็น สามสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง กระบอก ปืนใหญ่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร เอ็น อาร์ ยี่สิบสาม จำนวน สอง กระบอก ติดตั้งจรวดหรือระเบิดได้เพิ่มเติม สี่ สมรรถนะทางเทคนิค คุณสมบัติ เจ ห้า เอ็ม ไอ จี สิบเจ็ด ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยการบิน สองพัน กิโลเมตร เพดานบิน ห้าหมื่นสี่พัน ฟุต อาวุธหลักปืนใหญ่บวกระเบิด ห้าร้อย กิโลกรัม บทบาทเครื่องบินขับไล่กลางวัน สกัดกั้น ขีดขีดขีด การเปรียบเทียบ dogfight ระหว่าง เอฟ แปดสิบเก้า และ เจ ห้า หากนำเครื่องบินทั้งสองมาทดสอบในสถานการณ์การต่อสู้จริง ผลการวิเคราะห์จะเป็นดังนี้ หนึ่ง ความเร็วและความคล่องตัว เจ ห้า เร็วกว่าที่ระดับต่ำและตอบสนองเร็วกว่า เอฟ แปดสิบเก้า หนักและเชื่องช้ากว่าในการเลี้ยววงแคบ ผู้ชนะ เจ ห้า สอง ระบบเรดาร์และการตรวจจับ เอฟ แปดสิบเก้า มีระบบเรดาร์ Hughes อี หนึ่ง สามารถตรวจจับศัตรูในระยะไกลและกลางคืนได้ เจ ห้า ไม่มีเรดาร์ต้องอาศัยการมองด้วยตาเปล่า ผู้ชนะ เอฟ แปดสิบเก้า สาม พลังการยิง เอฟ แปดสิบเก้า มีจรวดและมิสไซล์ที่สามารถยิงในระยะไกลได้ เจ ห้า มีเพียงปืนใหญ่ซึ่งเหมาะสำหรับการรบใกล้เท่านั้น ผู้ชนะ เอฟ แปดสิบเก้า สี่ ความสามารถในการรบประชิด เจ ห้า มีโครงสร้างที่ออกแบบให้เลี้ยวและพลิกตัวได้เร็ว เอฟ แปดสิบเก้า ไม่เหมาะสำหรับการรบประชิดเนื่องจากน้ำหนักมาก ผู้ชนะ เจ ห้า ห้า การวิเคราะห์สถานการณ์ dogfight หากเป็นการรบในระยะประชิดแบบ dogfight จริง เจ ห้า จะสามารถใช้ความคล่องตัวหลบหลีกการโจมตีของ เอฟ แปดสิบเก้า ได้ แต่หากเป็นการรบในระยะไกล บี วี อาร์ Beyond Visual Range เอฟ แปดสิบเก้า จะได้เปรียบจากเรดาร์และมิสไซล์นำวิถี สรุป dogfight ใกล้ เจ ห้า ชนะ การรบระยะไกล เอฟ แปดสิบเก้า ชนะ ขีดขีดขีด ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทั้ง เอฟ แปดสิบเก้า และ เจ ห้า เป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในช่วงต้นของสงครามเย็น เอฟ แปดสิบเก้า คือเสาหลักของระบบป้องกันอากาศของสหรัฐ เจ ห้า คือรากฐานของอุตสาหกรรมการบินทางทหารของจีน ปรัชญาการออกแบบทั้งสองต่างกันอย่างสิ้นเชิง เอฟ แปดสิบเก้า เน้นการสกัดกั้นระยะไกลด้วยเทคโนโลยี เจ ห้า เน้นการต่อสู้ใกล้ด้วยฝีมือนักบินและความคล่องตัว นี่คือภาพสะท้อนของความแตกต่างระหว่าง ตะวันตก และ ตะวันออก ในยุคสงครามเย็น ขีดขีดขีด ตารางสรุปเปรียบเทียบ หัวข้อ เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion ยู เอส เอ เจ ห้า China เข้าประจำการ หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าหก บทบาทสกัดกั้นทุกสภาพอากาศขับไล่กลางวัน เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่เทอร์โบเจ็ตเดี่ยว ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบเรดาร์มี Hughes อี หนึ่ง ไม่มี อาวุธหลักจรวดและมิสไซล์ปืนใหญ่ ความคล่องตัวต่ำสูง น้ำหนักหนักเบา ความได้เปรียบใน dogfight ระยะไกลระยะใกล้ ขีดขีดขีด การจำลองสถานการณ์การต่อสู้ ลองจินตนาการสถานการณ์จริงบนท้องฟ้า เอฟ แปดสิบเก้า ลาดตระเวนที่ระดับสูงพร้อมเรดาร์จับสัญญาณของศัตรู ขณะที่ เจ ห้า บินลาดตระเวนในระดับต่ำเพื่อรอจังหวะโจมตี เมื่อเรดาร์ของ เอฟ แปดสิบเก้า ตรวจพบ เจ ห้า มันปล่อยมิสไซล์ เอ็ม สี่ Falcon เพื่อทำลายเป้าหมาย แต่ เจ ห้า ใช้ความเร็วและการเลี้ยวหลบหลีก ทำให้มิสไซล์พลาดเป้าแล้วพุ่งเข้าโจมตีระยะใกล้ด้วยปืนใหญ่ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร หากนักบินของ เอฟ แปดสิบเก้า ไม่สามารถหนีออกจากระยะยิงได้ทัน เครื่องบินจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก ผลลัพธ์สุดท้าย หากรบในระยะไกล เอฟ แปดสิบเก้า มีโอกาสชนะสูงกว่า หากรบประชิด เจ ห้า จะครองความได้เปรียบแน่นอน ขีดขีดขีด บทสรุป การเปรียบเทียบระหว่าง เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion และ เจ ห้า MiG สิบเจ็ด แสดงให้เห็นถึงสองแนวคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงในยุคสงครามเย็น เอฟ แปดสิบเก้า มุ่งเน้นเทคโนโลยีและอำนาจการยิงระยะไกล เจ ห้า มุ่งเน้นความเร็ว ความคล่องตัวและการรบระยะประชิด ดังนั้นหากต้องเลือกผู้ชนะในการ dogfight ไม่สามารถตัดสินได้อย่างแน่ชัดเพราะขึ้นอยู่กับสภาพสนามรบระยะการรบและยุทธวิธีของนักบิน แต่ในแง่ยุทธศาสตร์โดยรวม เอฟ แปดสิบเก้า เหมาะกับภารกิจป้องกันประเทศขณะที่ เจ ห้า เหมาะกับการรุกและปฏิบัติการโจมตีแบบเร็ว ขีดขีดขีด สรุปสุดท้าย เอฟ แปดสิบเก้า Scorpion เครื่องบินหนักติดเรดาร์และมิสไซล์เหมาะกับภารกิจสกัดกั้น เจ ห้า MiG สิบเจ็ด เครื่องบินเบาคล่องตัวเหมาะกับการ dogfight ระยะใกล้ ทั้งสองต่างมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของตน และเป็นรากฐานขององค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อมาในทั้งสองประเทศ ขีดขีดขีด อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings